ถ้าไม่อยากทำงานเหนื่อยห้ามมีเลขนี้ในเบอร์ คุณเคยไหมคะพลาดโอกาสแบบงงๆ เหมือนโอกาสที่เข้ามาหาคุณเหมือนจะได้ สุดท้ายคุณก็ไม่ได้ หรือต่อให้คุณทำงานหนักแทบตาย เจ้านายก็ไม่เห็นคุณค่าของคุณ วันนี้ค่ะ แม่ยินดีด้วยที่คุณได้เจอคลิปนี้ เพราะแม่อยากให้คุณกลับไปเช็คเบอร์ของคุณ ว่าคุณมีเลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์หรือเปล่า เลข 47 นะคะ หรือ 74 เลขนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานทำเท่าไหร่ก็สูญเปล่า เหนื่อยแบบไม่ได้อะไร เลขตัวถัดมาหากคุณมีเลขนี้ในเบอร์นะคะ 97 เลข 97 ตัวนี้จะเป็นเลขที่เหมือนจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณบ่อยครั้ง แต่สุดท้ายคุณก็จะพลาดโอกาสนั้นทุกครั้งเลย ถ้าคุณมีเลขเหล่านี้ในเบอร์ค่ะ แม่แนะนำให้คุณลองเปลี่ยนค่ะ ลองตัดเลขเหล่านี้ออกไปแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น และสิ่งสำคัญค่ะ คุณต้องไปทำบุญให้กับสุนัขจรจัดคนไร้ญาตินะคะ จะยิ่งเสริมดวงความปังความเฮงให้กับคุณมากยิ่งขึ้น